โทโร่ไปไหนมานี่ ไอโซ่อย่าไปทำน้อง ไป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  ไอโซ่อย่าไปทำน้อง โทโร่ มันแอบอยู่ในนี้แน่เลยทั้งวัน มาเร็วมาหาแม่เร็ว มานี่โทโร่ โซ่อย่าไปทำน้อง เห็นไหมไม่ต้องมอง <laughs> เธอไป ไปโทโร่โทโร่ไปมานี่เร็วมานี่เดี๋ยวพี่โซ่กัดออกมานี่เลย ไปเข้าบ้านไปกินข้าวกินน้ำเนี่ยไปไหนมานี่ หาทั้งวันเลย มานี่เร็ว ออกมานี่เร็ว มาไปกินข้าวไปไปกินข้าวยังนี่ ไปกินน้ำยัง มา มาเลยไปไหนมานี่ นี่นี่ <laughs> โทโร่ไปไหนมา โทโร่ ไม่ยอมออกมา ไปเล่นไหนมาไม่รู้ตัวดำหมดแล้ว โทโร่ โทโร่ อ๋อแอบนอนอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยทั้งวันใช่ไหม ใช่ไหมคะโทโร่ <laughs> นี่แน่แน่อย่าไปทำพี่โซ่นะ ไม่ต้องไปขู่พี่โซ่เลย นี่ ตัวเองแอบอยู่ตรงนี้ใช่ไหมทั้งวันน่ะดู นอนไม่รู้ไม่ชี้ โทโร่ โทโร่จ๋า อ่ะ นอนนอนมองหน้ากัน <laughs> อ่ะนอนมองพี่โซ่อยู่นั่นแหละอ่ะ อ่ะ อ่ะนอนนอนนอนเออเป็นเพื่อนกันนะนี่ นอน <laughs> พี่โซ่ไม่สบาย มันนอนอยู่ตรงนี้แหละนี่
โอ้ นอนเฝ้ากัน
เออนอนมองตากันอยู่นี่ <laughs> นอนมองตากันเออเริ่มจะสนิทกันแล้ว เริ่มจะสนิทกันแล้ว โทโร่นี่มันมีประวัติมันไม่ได้เกิดกับมากับพี่โซ่มันมาเจอกันตอนโต ตอนแรกนะพี่โซ่ชอบกัดแมวอยู่ด้วยเดี๋ยวนี้ เริ่มจะคุ้นหน้ากันแล้ว เริ่มจะคุ้นหน้ากันแล้ว <laughs> มองตากัน <laughs> อย่านะพี่โซ่อย่าทำน้องนะ ให้โทโร่ออกมาเล่นบ้าง โทโร่อยู่แต่ในบ้านเนาะ แอบอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ได้กินน้ำไหมนะ <laughs> ไม่ยอมเข้าบ้านนะ เที่ยวไหนมาไม่รู้